ฮัลโหลก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมนะฮะ นาย RAP'TUM นะครับผม โอเค วันนี้เราก็จะมาสอนสร้างอ่ากล่องเอ็นเอ้ยกล่อง Ender กันนะครับผม ก็มาอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับคุณผู้ชม ก็นะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ มาเราก็หาที่สร้างกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราใช้ขนแกะสีดำนะครับผม ขึ้นไปสักสิบบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าแต่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอเคนะครับ ตรงนี้ก็สิบสามเหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอเคนะครับ สิบสามปุ๊บก็ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ยาว สิบสามเหมือนกัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอเคนะครับ ทำเป็นกล่องก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับผม โอเค ตรงนี้ไม่ต้องบอกนะครับผม อ่า นะครับ เอ๊ะ เท่ากันไหมโอเค เท่ากันพอดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า วางแบบนี้ไปเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับ เมื่อคุณผู้ชมได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับผม ต่อมาเลย <coughs> เรามาทำฝาปิดกันนะครับ ฝาปิดก็ทำข้างบนนะครับ ทำแบบนี้ก่อน ปั๊บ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  แล้วก็วางออกมาอีกสามบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็วางมาเลย อ่า ปึ๊บปึ๊บ อ่า นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ต่อมาก็ขึ้นไปอีกสัก อ่า สิบสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับผม ทำทั้งสี่เสาเลยนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ป๊าป๊าป๊าโอเคนะครับ ตรงนี้ด้วยอีกเสาหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่านะครับก็จะได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชม ต่อมาเลยเรา <coughs> มาวางอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้วางสองนะครับ แล้วก็เว้นไว้สองนะครับแล้วก็มาอันที่สามก็ปึ๊บปึ๊บ วางสามอันนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับ ด้านนี้ก็ ปึ๊บปึ๊บ นะครับปึ๊บปึ๊บ โอเค ส่วนด้านหลังก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอาเอาเอา เอ๊ะผิดผิด โอเคนะครับเฮ้ย โอเคก็จะได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมต่อมาเลยข้างหน้านะครับข้างหน้าเราก็วางแบบนี้ปึ๊บ ข้างๆก็วางแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็ใช้บล็อกนี้นะครับวางขึ้นไป ป๊าบป๊าบ แล้วก็วางสีช่องนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับให้มันเป็นแบบนี้ก่อน ด้านนี้ด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค ต่อมาเลยเราก็ ใช้บล็อกนี้นะครับวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้สีฟ้านะครับวางตรงนี้ไว้ก่อน นะครับปึ๊บปึ๊บ อ่า ก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับแล้วก็วางตรงนี้ไปเลย ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับปิดไปเลยนะครับแล้วก็เอาขนแกะสีเขียวนะครับเขียวเข้มมาวางตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยสีเขียว อ่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็สีดำ ตรงนี้เลย นะครับแล้วก็สีขาวตรงมุมนี้นะครับคุณผู้ชม อ่าแค่นี้ก็จะได้ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วครับส่วนข้างๆด้านหลังนะครับก็ วางบล็อกนี้ปิดไปเลยนะครับผม วางปิดไปเลย ป๊าบป๊าบ โอเค ปึ๊บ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  อ่าวางไปเลยปึ๊บปึ๊บ ป๊าบป๊าบโอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับด้านข้างนะครับแล้วก็ ทำอีกสองข้างนะครับผม โอเคนะครับ ก็วางไปเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  อ่าวางขึ้นไปก่อนโอเค ปั๊บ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  โอเคนะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็มาวางเหมือนกัน เอาเอาเอา ส่วนด้านในนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็จะทำอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับผม นะครับ ปั๊บปั๊บ เอาเอาวางวาง โอเคปึ๊บปึ๊บ โอเคดูด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าตรงไหนมันเป็นรูๆก็ วางด้วยแล้วกันนะครับผม นะครับก็ตรวจดูกันหน่อยนะครับผมโอเค นะครับต่อมาก็มาทำด้านบนกันนะครับด้านบนก็ วางบล็อกนี้เลยนะครับ วางขอบไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ปั๊บแล้วก็เอาขนแกะสีดำมานะครับ อ่าต้องตรงสองช่องนี้นะครับผม วางออกมาสามบล็อกนะครับแล้วก็ใช้สีเขียวนะครับแล้วก็เขียวเข้มวางแบบนี้นะครับ แล้วก็สีนี้นะครับวางตรงนี้ สีเขียว ก็สีนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อคุณผู้ชมได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วางขนแกะสีดำปิดไปเลยนะครับ ส่วนด้านในอย่างที่ผมบอกนะครับคุณผู้ชมจะทำอะไรก็ได้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บ โอเคก็ประมาณนี้ นะครับ โอเค นะครับตรงนี้คุณผู้ชมก็วางแบบนี้ไปเลย ปั๊บ อ่า ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับคุณผู้ชม ต่อมาเลยตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็วางอันนี้ไปปึ๊บปึ๊บนะครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เว้นไว้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าประมาณนี้นะครับ เอาเอาเอา แต่ทำไมมันวางไม่ได้ อ่าประมาณนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ใช้อันนี้ไป ปึ๊บ ตุ๊บตุ๊บโอเค ปั๊บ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  นะครับคุณผู้ชมก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็วางขนแกะสีดำนะครับ โอเค วางไปก่อนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าวางไปเลยนะครับคุณผู้ชม ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชม ต่อมาเลยเรามาทำด้านหลังกันนะครับคุณผู้ชม ด้านหลังเราก็วางขอบเหมือนด้านหน้านะครับ แต่ติดที่ว่าขนแกะสีดำนะครับ เราต้องวางเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ เราก็ใช้บล็อกนี้ปิดไปเลยนะครับ ด้านหลัง นะครับคุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียง ค้างคาวนะครับค้างคาวมันอยู่ในในกล่องนะครับผม โอเค แล้วก็วางแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ อ่านะครับผมแล้วก็ทำการปิดเลย โอเคปั๊บปั๊บ โอเคนะครับเมื่อคุณผู้ชมได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเลยแล้วก็มาทำด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนี่ คุณผู้ชมก็วางแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ <coughs> วางแบบนี้นะครับ <coughs> โอเค ก็ปิดไปเลยคุณผู้ชม ปึ๊บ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  นะครับ ปิดไปก่อน โอเค นะครับผมเอาเอาตรงนี้เป็นรูนะครับตรงไหนมันเป็นรูคุณผู้ชมก็ ดูด้วยนะครับผม นะครับถ้ามันเป็นรูเดี๋ยวมันไม่สวย โอเคต่อมาเรามาทำด้านบนกันเลยนะครับด้านบนเราก็วางแบบนี้ไป ปั๊บ ปั๊บนะครับแล้วก็ปิดไปเลย นะครับด้านล่างอย่าลืมด้านล่างนะครับผม นะครับแล้วก็วาง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับแบบนี้นะครับคุณผู้ชม โอเค เอาเอาเอาวางไม่ได้ โอเคประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ อ่าก็จะได้แบบนี้นะครับผมต่อมาเราก็วางขนแกะสีขาวนะครับตรงช่องนี้นะครับสองช่อง นะครับวางหนึ่ง สองนะครับก็ตามด้วยบล็อกสีทองนะปึ๊บปึ๊บโอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาแล้วก็ เอา ขนแกะ สีนี้มานะครับ ผิดผิดนะครับ สีนี้นะครับ ไม่ใช่สีชมพูนะครับ เอาสี ม่วงม่วงชมพูประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปอีกสอง ปึ๊บแล้วขึ้นไปอีกสาม นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกสี่ สอง สาม สี่ นะครับผม โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บห้า นะครับผม ก็เอาให้เหนือกว่าอันนี้ครับคุณผู้ชม ก็วางมาเลยปึ๊บปึ๊บขึ้น ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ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  โอเค ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับ ต่อมาแล้วก็วางตรงมุมตรงนี้นะครับวางขึ้นไปเลย นะครับ ให้มันสูงกว่าอันเนี้ยประมาณหนึ่งบล็อก อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทุบไปเลย แล้วก็วางหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม โอเค ปึ๊บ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  โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับกล่อง Ender นะครับผมวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจากผมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน จุ๊บๆ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ